ครับสวัสดีครับน้าแต่สวัสดีครับมากลางคืนครับกลางเว้นเพิ่นติดภารกิจเนาะครับ
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็ ยากนำภารกิจบ้านเฮือนเฮานี่ล่ะขายของติบ่ครับน้าแต่
โอ้ยขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บขายตำบักหุ่งบักหอยไปซั่น
อืม ยามมื้อคืนนี่บ่ได้
ขาย
ยามมื้อคืนนี่บ่ได้นอนในบ้านติบ่ครับ
บ่นอนนา
ออกมานอนหน้าเฝ้าสิ่งเฝ้าของเนาะ
นอนนาเถียงนาน้อย
อืมเถียงนาน้อยครับท่านผู้ชมเนาะ หลายงวดครับน้าแต่เพิ่นบ่ฝันครับ งวดนี้เลิกดีครับวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ งวดโศกงวดไส้ครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแห้งฝันแปลกๆว่าซั่นเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับแนวใดครับ
โอ้ย อั่น ไป จั่งหันคุมื้อนี่แหล้วไปทำบุญติ
อืมไปทำบุญวัดบ่ครับ
บางวันพระก็ไปใส่บาตร
ครับ
เดินแลงมามาฝันเห็น ผู้ชาย ใส่ชุดขาวขาว
ครับ
มาซั่นเก็บดอกไม้บูชงบูชานำเถียงนานี่ล่ะเถียงนาน้อยนี่ล่ะ
อืมก็เลยฝัน
ก็เลยฝันตอนกลางคืนมา
ครับ
ฝันว่าผู้ชายใส่ชุดขาวขาว คือจั่งลงมาแต่เทิงฟ้าพู้น
หัว ลอยลงมาเลยบ่ครับนี่
มืดลอยเหาะลงมาเลย
โอ้ตายตายตาย
ว่าสิมาให้โชคให้ลาภว่าซั้นหิวน้ำขอกินน้ำแหน่ว่าซั้น
ครับ
ก็เลยเอาน้ำให้เพิ่นกินอยู่เถียงนาน้อยนี่ล่ะ
ครับ แม่นไผล่ะผู้ชายนั่นครับ
ผู้ชายก็ เป็นเทวดามาจั่งใด๋บ่จักมาเหาะแต่เทิงฟ้าพู้น
โอ้แนวเหาะลงมาจากฟ้าเนาะ อืมครับผมครับผม
มาขอกินน้ำกินน้ำนำก็เลยเพิ่นว่าสิมาให้โชคให้ลาภเด้อว่าซั้น
ครับ มาบอกเลขนี่ล่ะเนาะ
มามาบอกเลขนี่ล่ะ
อ๋อมาขอกินน้ำ
ว่า ว่าไป อั่น วัดไปวาดู๋ทำบุญดู๋บ่ว่า
ครับก็เลยฝัน
บ่ได้ฝันเห็น
ครับ
มานี่นั่งคุยกับเพิ่นกับ เหาะลงมาเพิ่นก็มายืนแล้วก็ได้ตื่นเพิ่นมานั่งเถียงนาน้อยนี่
ครับนั่งอยู่แถวใดนี่
นั่งอยู่แถวนี่ล่ะแถวหม้อง
อืม
อั่น
นี่ล่ะหม้องถ่ายทำนี่ล่ะเนาะ
เถียงนาเออหม้องเถียงนาน้อยนี่ล่ะ
อืมครับผมนี่ล่ะโอ้
แต่ว่า ให้โชคให้ลาภตัวใดล่ะ
ครับ
เพิ่นก็ว่า
เพิ่นบอกเลยบ่ครับ
เพิ่นมาบอกว่า อั่น งวดนี้ซื้อแปดสามแปดสี่เด้อเพิ่นว่าให้โชคสองตัวนี่ล่ะว่าซั้น
โอ้ครับ
บ่ให้สามตัวดอกให้สองตัวนี่ล่ะ
โอ้ให้สองตัวอุ๊ยสองตัวก็เอาเนาะครับ
มัน
เอฟ ซี
อั่น ฮ้วยสิมาให้โชคให้ลาภอีหลีอยู่บ่ให้แล้วน้อว่าซั้นเพิ่นก็ได้บอกว่า อั่น นี่เด้นี่เพิ่นก็ได้ยกขึ้นให้เบิ่ง
เพิ่นเขียนให้บ่ครับนี่
เพิ่นเพิ่นเขียนมาแต่ไสแหล้วบ่จักนำเพิ่น
โอ้ครับ
เพิ่นก็ถือมายกมายกขึ้นให้เบิ่ง แปดสามแปดสี่ว่าซั้น
ครับ
เพิ่นก็เลยโอ๊ย เพิ่นเพิ่นเลยนอนไปบัดนี้รู้เมื่อขึ้นบัดนี้คิดพ้อว่าเพิ่น มาให้โชคลาภบ่ว่าไปจั่งหันมันซ้อนคุมื้อว่า
ครับผู้ชายผิวขาวหรือผิวดำ
ผู้ชายคนขาวขาว
โอ้ครับเนาะ หนุ่มบ่ครับ
ไป ก็บ่หนุ่มปานใดก็เป็นส่ำ กลางคนนี่ล่ะ
อืมวัยกลางคนเนาะครับ
อืม
อืม
ห้าสิบกว่านี่ล่ะ
โอ้ห้าสิบกว่าครับผม แปดสามแปดสี่ครับ เอฟ ซี
อืม
บ่ได้ติดตามมานี่หลายงวดก็บ่ฝันเนาะครับน้าแต่เนาะ
บ่
อืมนี่ล่ะมาหาน้าแต่ตลอดเด้ครับบ่าวแอมนี่มาถามมาสอบถามตลอดแต่น้าแต่ของเฮานี่เพิ่นบ่ค่อยฝันครับเนาะก็เลยบ่ได้ความฝันไปฝากเอฟ
บ่บ่บ่ฝันคือแต่กี้ดอก
ซี เนาะแต่ก่อนนี่ฝันดูเนาะครับเนาะ
แต่ก่อนฝันดู๋ คุมื้อบ่ฝัน
อืมผีอ้ายมาหาดูเนาะแต่กี้เนาะ
<laughs> มันอั่น
เดี๋ยวนี้บ่
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้บ่คุมื้อมันบ่ค่อยฝันดู๋นอนมันเมื่อย
อืมแม่นแม่นครับนอนแล้วก็หลับโลดเนาะ
บ่คือแต่ เออ
ฝันคืนวันพระที่บ่ครับนี่
แม่นคืนใส่บาตรวัดมาว่างหั้นนี่นะ หว่างมื้อวานมื้อก่อนนี่ มื้อวานหรือมื้อก่อนนี่
โอ้ครับครับครับแม่นวันพระวันพระวันศีลครับ
ต้อง แปดค่ำบ่ว่างหั้นนี่
คันถ้าเลขสามตัวน่ะแต่มักตัวใดครับคันถ้าแม่นความมักนี่แหมครับ
เลขสามตัวก็มัก อั่น ห้าสี่ศูนย์เด้อเลขสามตัว
มักห้าสี่ศูนย์ตัวนี้บ่ได้ฝันบ่ครับนี่
<laughs> บ่ บ่ได้ฝันตัวนี้
เลขมักเจ้าของเองนี่ล่ะ
มักซื่อซื่อนี่ล่ะ
อืมครับผม
ว่าสิซื้ออยู่
ห้าสี่ศูนย์
อืม
ครับ
ก็ซื้อสี่ศูนย์ศูนย์สี่ที่นำสองตัว
ครับผมอันนี้แปดสามกับแปดสี่เฮาก็กันไว้ทั้งล่างทั้งบนเนาะ
แม่น
ครับ
เลขมักนี่ห้าสี่ศูนย์
ครับเดี๋ยวจังสิจดให้ เอฟ ซี ไปแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งมากลางคืนกลางเว้นก็น้าแต่บ่อยู่ครับได้โทรมาติดต่อเพิ่นก็เลยว่าว่างแล้วว่าซั่นก็เลยมาทันทีเนาะครับเนาะอาจจะมืดๆหน่อยก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆครับจั่งใดอีกครับเพิ่นอั่นอยากกินน้ำได้เอาน้ำให้เพิ่นกินอยู่บ่ล่ะ
เอาให้กินแหล้วเนาะ เอาให้กินแล้วเพิ่นก็คุยกันคราวหนึ่งเพิ่นก็ว่าให้โชคให้ลาภสองตัวก็
ไปเลย
ไปบึบไปโลด <laughs> หายตัวบึบบ่เห็นเลยติ
หายบ่ครับหรือจั่งใดหรือย่างหนี โอ้ครับ
<chuckles>
นี่ล่ะนี่ล่ะคนมีบุญวาสนาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะน้าแต่ของเรา
ซื้อ ซื้อลองเบิ่งห่ามันออก
ครับผม
ห่ามัน ห่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภอีหลี ห่าเพิ่นก็เว้าบ่ได้ดอกเนาะ มันแนวของหมู่นี้มันบ่แน่นอนเนาะ
แม่นครับแม่นครับเป็นแนวทางครับ
<chuckles> แล้วแต่ผู้เชื่อบ่เชื่อ <chuckles>
ครับผมแม่นครับแม่นครับน้าแต่ครับมีอิหยังอีกเพิ่มเติมอยู่บ่ครับ
โอ้ย บ่มีหยังดอกคือมัน
โอ้ครับผมเนาะ
ฝันเท่านี้
ครับเอาก็บ่รบกวนน้าแต่ครับเพราะว่ากลางคืนให้น้าแต่พักผ่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับก็ขอโทษขออภัยหลายๆที่รบกวนน้าแต่ครับเพิ่นก็บ่แพงตัวเลขครับ
<laughs>
เอฟ ซี ได้ทั้งเลขสองตัวทั้งเลขสามตัวไปฝากเนาะครับเนาะนานๆที่มาติดตามครับก็ขอกราบขอบคุณน้าแต่หลายๆครับที่ให้โชคใหญ่ทีมงานเบาแอมโลทงครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้าแต่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลขสองตัวครับแปดสามแปดสามครับแล้วก็แปดสี่แปดสี่เนาะครับเนาะเลขมักครับเลขมักสามตัวครับเลขสามตัวห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ครับ เอฟ ซี เนาะแต่เลขเทวดาเขียนให้นี่เห็นชัดเจนครับท่านผู้ชมเนาะเป็นแปดสามกับแปดสี่ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับนาแต่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะสำหรับคลิปนี้เบาแอมละทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่อย่าเพิ่งไปไสครับ เอฟ ซี เบาแอมละทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใช้ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใช้ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใช้ได้เลยวิธีใช้ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารเด้อครับเด้อท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ